พี่จากจอมควันไม่เห็นหน้าน้องวันแสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่า เมื่อคราวต้องแรมร้างไกล
ไม่เคยคิดถึงใคร
ใจพี่ยังห่วงบางอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
ก็แล้วแต่แม่มึง
เคยใช้มาไหว้วอนหัวใจแง่งอน
ช่างพกแต่แง่ง ช่างพกแต่แง่งอน
เนาะ ไปใช้มาไหว้วอน
เป่างองอนรำไป
ไม่คิดมาห่วงใย
ไม่รักพี่ไม่มา
ใครไปเชิญเหล่านาก็จัง แม่ไม้
ไม่ใช่วิเศษนะเรื่องรักตามตำราขอรักสมัครใจแม่ไม้จงเมตตา
เดี๋ยว ไปจะ คนละเพลงแล้วลูก
ก็เขาส่งมาอย่างเงี้ยฮะคุณนะฮะ
ไอ้หนูไปแม่ไม้ได้ยังไงเล่า
แล้วมันเป็นร้องยังไงล่ะคะ
ใครไปเชิญแล้วนะเขาช่างทำหน้าเรือดีจริงหรือ
ก็ช่างหน้าเรือดี
จริงสิ
เอ๊ะทางโน้น
จริงไหม
จริงอะจริงหรือ
จริงสิ
เฮ้ยไปทางโน้น
จริงปะ
ป้า
จริงหรือ
จริงสิ
ไปทางโน้น
จริงหรือ
จริงสิ
เฮ้ยก็ถูกแล้วนี่
จริงสิแน่นะแน่สิไม่อวดนะไม่อวดสิไม่อวดดีทำอวดดี
แน่
งานพี่ไป
เอา
ใจเล่านี่จะไม่เขา
เดี๋ยว เฮ้ย
ร้องคนเดียวเลยเหรอ
เดี๋ยวเขา
พี่ร้องดูสิ
จริงหรือจริงหรือ
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่นะ
แน่สิ
จะอวดดี
จะอวดดี งั้นพี่ไป
งั้นพี่ไป
เหตุใดเล่านี่
จะไปเรียกแท็กซี่
ก็อย่ามาไล่เขาดิ
ก็อย่ามาไล่เขาดี
ถ้าโดนดีก็ไม่ต้องมา
เจ้าเล่ห์พี่ก็รู้
พอแล้ว เพลงอะไรเนี่ยขาดทั้งเพลงเลย
ฟังได้หลายเพลงเลยนะ
เจ้ารักไม่ใช่เหรอทำไมตาเจ้าเละล่ะ
เออ
จะรับรักพี่หรือเปล่าจ๊ะ
พี่ คุณนะ
อ่า
ตามท้องเรื่องเขาเนี่ยพอพระเอกกับนางเอกเขาเกี่ยวกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีโจรป่า
มีโจรป่า
ตัวนี้ผมภูมิใจนำเสนอเลย
ผมอยากเห็นมาก
เป็นดาวร้ายที่ดังที่สุดในจังหวัดชลบุรี
จริงไหมเนี่ย
เป็นดาวร้ายที่โหดเหี้ยมอำมหิต